ฤดูทุเรียนท่านผู้ชมเอ้ย มามามาโปรโมทร้านขายทุเรียนให้ ลดราคาให้พิเศษ
พิเศษพิเศษ
สุก
รีวิว
ฮะ
สุกบ่
สุก
โตเท่าใด
สุก
ความความกินเบิด
สุกแบบ ส่ำใดสุกส่ำใด
สุกเละอยู่
โบเละ พอดีนิ่มๆหน่อยหนึง
อ้าวส่ำมื้อวานนี่แหละซะ
โตกระซุกตัวแรกก็มีตัวแบบนิ่มละนิ่มลายก็มี
ใส่ๆสุกหลายๆฮะ
สุกไปบ้านทางในมันนุ่มๆเลยค่ะ
เพราะว่า มันจั่งหอมดีหั้นนะหวาน
เอามาก็
ถ้าว่า มันกรอบๆแล้วมันบ่หวาน
บ่มีตัวกรอบอยู่นี่นะมีแต่ตัวพอดีกิน เราจะจะประมาณจักโล
โลเท่าใดโลเท่าใด
แบบ
เอ้า
อยู่ตลาดแต่
แพงกว่าอยู่ตลาดบ่
เออคอยจะได้พิเศษให้นะ
ไล่พิเศษให้
แม่น
โอ้ยโปรโมทให้เต็มที่ครับว่าซั่นน่ะ <laughs> ร้านขายทุเรียนอยู่แถวๆบ้านใดเกาะ
ยังกินเลย
บ้านเวียงเจริญเออ อ่า สามมื้อเรียนแล้วได้กินทุเรียนนี่
ตัวนี้สองแสน หกสิบเจ็ด เอานับเดี๋ยวสองแสนหก หกสิบ
สิได้อยู่สองภูใหญ่
นะ
บัวคือบัว
โล
ไงพูดวะ
โลหก
อันนี้รู้จักโล
โลเท่าไหร่แสนหก
เออคันมันสุกคักเบิ่งเบิ่ง
แสนแสน
ตลาด <laughs> ตลาดแสนห้าซื้อเมื่อวาน
มีคนใช้ราคาทวนแล้ว
อะไรได้ของมาจากคนนั้น ทีนี้สิมีจากบัวนี่อ้าบัวเดียวน้อย
สองแสนหก
แม่จะนึ่งเดี๋ยวได้ เดี๋ยวหน้าเขา สั่งมาคอยรุดให้เจ้า บ่ถาต่อนะคอยรุดให้ตัวนั้น ก็ได้ซุก ซุกเบิดบ่เละนี่
ตัวนี้จะพอตัวนี้บัว
ไป
โอ้
บ่ปานใดบ่ปานใด
อันนี้จากหัวนี่
ลองเบิ่งจับดู
สองหัวที่
ยังอยู่
สาม บกส่งสิ้
โอ นี่เจ้าเลือกหน่วยถูกแล้วนี่
ไปอย่างอ่ะ
มัน มีอันนั้นหลาย
มีที่สามหัวเลย
สามแต่มันเสมอกันเด้
สี่สิบพัน
เออไม่จะสั่งเรือพอนะ
สองแสนสี่
สองแสนสามสิบห้าพัน พิเศษได้พิเศษ
สองเส้นสามนั่นแล้วไม่ต้องเอาดอก
แม่ว่าวันนี้แม่แม่
ก็ได้ได้
ไปเลือกเบิ่งไปเลือกเบิ่งนะ
ไอ้ นี่ค่อยเอาตัวแตกอีก เอาจะปลาไว้
กำไรอยู่กองกำไรอยู่
สุกคัก
มันก็นั้น
กอง
มีแล้วตัวแตก
ฮะ กันกันไหนเจ้าสามสิบแม่นข่อยบ่ได้หยังจักกีบ
ได้
ก็ให้ข่อยแหน่หาพันข่อยมานั่งอยู่
อามาแต่
บ่
นี่นะจะว่า
อามาแต่ไส
บ่ให้ใส่
มันร้อนส่ำใด
โอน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 
สามสิบห้า
โอน
แต่ไทยเงินไทย
โอน
สามสิบห้าละโอน
เอา
เลือกเลือกเลือก
เออบ่ได้บอกยากนะถ้าข่อยรู้ได้บ่ยาก
มักหน่อยนี่วะ
นี่
น้อยๆแท้
มีแต่เฮ็ดให้เป็นเปียงเป็นเปียงน่ะเป็นแกใส่จานอยู่บ้านน่ะนะ
ไปจังบ่อยากเมื่อเอาน้ำในเมื่อไหร่เนี่ย
เออใส่ถุงให้ก็ได้
สองแสนเท่าไหร่
สามสิบห้า
นะกินกันแล้ว
เว้ย บ่ปาดได้ได้กันสามสิบนี่นะ
หน่อยนี่ก็คักนี่เฮียงนี่
จะเป็นอันกินข้าวคำเดียวเดียวอัน
มันน้อยอันนั้นน่ะ
อ้าว ข่อยยังบอกว่าบ่ต้องต่อข่อยรุดให้ ข่อยคนบ่ได้ยาก
เบิ่งของเราสุกคักบ่
เบิ่งซะ
แต่มันแตกมันสุกแล้ว
พอดีกรอบนอกนุ่มใน เอาใส่ถุงเลยบ่
โอ้ยเรื่องไทยบอกตั้งพวกเขาบอก
บ่แล้วก็บอกแล้วจ้ะนะ
ค่อยโอนแล้วโอ้ยอีนายนี่ โอ้ ตายแล้วเกี่ยวขายแล้ว
เลือกเร็วเลือกเร็ว
อ้วนบ่ให้เบิ่งเนาะเพิ่นอีก
ก็ยังว่าค่อยลืมกดออก ก็เข้ามาเลยเด้ ตาม
สามหนึ่งสอง เอาชิมดู
กินไม่ลงเลยแซ่บอ่ะ ลูกพ่ออยากกินนี่นะ
ตัวนี้แม่น โลแปดโล สองแสน แปดสิบแปดพัน
ไอ้ตัวอย่าง
โอ้โลเท่าไหร่ กินได้บ่นี่เบิ่งสิเฮ็ดให้ ให้รุดรุดแปดพันดี
ได้บ่
กินเลยบ่
เป็นได้ได้เจ้าเลือกอ่ะ
แซ่บมันเค็ม
โอ้ยยังเพิ่มเบิ่งมันก็แพงแท้ลูกแสนหก
ข้อยย้านข้อยย้านมันบ่นั่นนะมันบ่สุกคักอะ ข้อยอยากได้สุกคัก
เฮ็ดได้
จะยังไงต้องทุกๆบ่